เจ้าคิดหยังกับข่อยบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เจ้าคิดหยังกับข่อยบ่ เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
เป็นไดเป็นได
เจ้าเฮ็ดหยังข่อยเจ้าเฮ็ดหยังข่อยเจ้าเฮ็ดหยังข่อย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดหยัง ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด ข่อยบ่ได้เฮ็ด
อาบน้ำกันนะเย็นๆกันนะ โอ้ฮ้อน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  ฟันก่อนนะ เงียบแถววะมื้อนี้ ไปใส่เหมือนวะคนมา มันคือเงียบของเพื่อนมาโอ้ ใส่หน้าเบาหย่อนนะว่าเวียกไปง่ายใส่วะ หายไปไหนวะ เอาอยากปากเปียกไปแอบไปหานอนเลยบุ โอ้ ล้างหน้าก่อนนะ ดูก่อน อุ๊ย
สาวอุดรไปไสวะ
อันยังมาอุดร จักแนมยังดอก คือมาไก่แท้
เฮ็ดหยังอ่ะ
เจ้าไอ้หยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ล่ะ
เจ้าก็มาใกล้ข่อยแท้
เอ้าจักแล้ว
ข่อย อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่
บ่ได้มีหยัง
เจ้าคิดหยังกับข่อยบ่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เจ้าคิดหยังกับข่อยบ่ เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
เป็นไดเป็นได
เจ้าเฮ็ดหยังข่อยเจ้าเฮ็ดอีหยังข่อย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังข่อยบ่ได้เฮ็ดหยัง ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด
เจ้าเฮ็ดอีหยังข่อย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด
ข่อยเฮ็ดเจ้าหยังข่อย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดข่อยบ่ได้เฮ็ด